สวัสดีครับผมมาพบกันในคลิปแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ ก็สำหรับหวยลาวสตาร์สัปดาห์นึงเจอกันได้ หนึ่ง วันครับทุกวันอาทิตย์นะครับ สัปดาห์ที่แล้วลาวสตาร์เดสมอเร่นะครับ เนื่องจากไม่ได้รันยาวๆเนาะใครเล่นลองรับชมรับฟังแล้วตัดสินใจดูนะครับ ถ้าถูกใจจัดนะครับถ้าไม่ชอบผ่านครับ และถ้ามีโฆษณารบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ เห็นแดดแต่ท้อแล้วเพื่อนครับ ยังไม่ทันโมงครึ่งแดดเปรี้ยงเลยโอ้โหสุดยอดจริง ครับ รอบนี้เด่นสุด เก้า รอง สี่ ครับ ชอบ เก้า เล่น เก้า ชอบ สี่ เล่น สี่ ครับ ส่วนตัวผมชอบทั้ง เก้า ทั้ง สี่ ครับ เน้นไปที่ เก้า ครับ นะครับ วิ่งบนรูดร่าง เก้า นะครับ จอครับผม หนึ่งเก้า สองเก้า ห้าเก้า ครับ หนึ่งเก้า สองเก้า ห้าเก้า หนึ่งเก้า สองเก้า ห้าเก้า สองสี่ ห้าสี่ เก้าสี่ ครับ ร้อยมัดสี่เข้าไปครับ เนาะถ้าเราเล่นสามตัว เอาสี่ไปมัดนะครับ แล้วเล่นสามกลับหกกลับนะครับ ถ้าอยากแตกตรงเนาะ ก็ได้แนวนี้ครับสำหรับหวยลาวสตาร์ครับ บ่ายสามโมงสี่สิบห้านาทีโดยประมาณครับ ว่าจะเป็นเช่นไรครับ ยังไงก็ขอให้ร่ำรวยทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเจอกันทีในคลิปต่อๆไปครับ